สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้BRIG เข้าครัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูยำส้มโอกับกุนเชียงกันครับคุณผู้ชมครับ ส่วนผสมของการทำเมนูนี้ก็มีไม่ได้มากมายอะไรนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันด้วยกุนเชียงของเราก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับเราใช้กุนเชียงสัก2ชิ้นนะครับหลังจากนั้นแล้วผมก็นำเขาไป หั่นเป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับจะได้ทานกันแบบง่ายๆเวลาไปใส่ในยำของเราครับ จากนั้นเราก็มีส้มโอครับคุณผู้ชมครับไปที่ตลาดเนี่ยเราก็เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับส้มโอเนี่ยจะเลือกแบบหวานแบบไหนหรือว่าอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับเสร็จหลังจากนั้นเราก็นำเขามาปอกให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับเอาสีขาวๆนะครับที่ติดอยู่กับ ผลของเขาเนี่ยออกให้หมดนะครับไม่งั้นมันจะขมเกินไปหลังจากนั้นเราก็มีหอมครับคุณผู้ชมครับหอมแดงเนี่ยผมก็เอาเข้าไปเจียวให้เรียบร้อยกันนะครับเพื่อนๆครับแบบนี้ครับ เจียวหอมเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมีกระเทียมครับเพื่อนๆครับเรามีกระเทียมเหมือนกันครับเราก็นำเข้าไปเจียวให้เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับใครจะ ให้เหลืองกรอบแบบไหนเนี่ยตามใจชอบเลยนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็มี มะพร้าวคั่วครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ซื้อที่ตลาดได้เลยนะครับสัก20 บาทเห็นจะได้นะครับ จากนั้นเราก็มีมะนาวครับคุณผู้ชมครับใช้มะนาวปรุงรสในครั้งนี้ด้วยครับ แล้วก็มีพริกขี้หนูแดงครับคุณผู้ชมครับเลือกตามใจชอบเลยนะครับอยากได้เผ็ดแบบไหนเราก็หั่นนะครับหั่นเขาแบบนี้นะครับไม่ต้องหั่นจนละเอียดเลยครับ หั่นพอเป็นชิ้นนะครับเพราะว่าถ้าไม่ชอบเนี่ยก็สามารถนำเขาออกได้นะครับเวลาทาน จากนั้นเราก็มีผักชีนิดนึงครับไว้แต่งหน้านะครับ แล้วก็มีน้ำปลาครับเป็นเครื่องปรุงรสของเรานะครับมีน้ำปลา แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นเราก็มีน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ครบแล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำยำกันก่อนครับคุณผู้ชมครับเราเริ่มทำน้ำยำกัน ใส่น้ำปลาลงไปผมใส่ตรงนี้สัก ประมาณ5ช้อนชานะครับคุณผู้ชมครับ เราใช้ไฟ กลางค่อนข้างอ่อนนะครับเพราะเราจะเคี่ยวเขาจากนั้นเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกครับตอนนี้ผมใส่สักประมาณ 7-8 ช้อนชาครับ เรียบร้อยจากนั้นเราก็มีน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับที่มีติด ครัวอยู่ที่บ้านแล้วนะครับเพื่อนๆครับใส่ลงไป จากนั้นก็เราก็เคี่ยวเขาแล้วครับคุณผู้ชมครับ คนส่วนผสม ทางน้ำปลานะครับน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะครับให้ละลายเข้าด้วยกันนะครับใช้ไฟ กลางค่อนอ่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับเคี่ยวเขาไปเรื่อยๆจนน้ำตาลปี๊บเนี่ยเขาละลายจนหมดครับ ใช้เวลาในการเคี่ยวตรงนี้สักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับใช้เวลาไม่นานครับสักประมาณ2 นาทีนะครับใช้เวลาสักประมาณ2 นาทีน่าจะ เรียบร้อยแล้วน้ำตาลปี๊บของเราก็เริ่มละลายแล้วครับคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยครับ น้ำตาลละลายจนหมดแล้วเดี๋ยวเรา จะเติม น้ำมะนาวลงไปสัก2 ช้อนชาครับคุณผู้ชมครับ ปรุงรสเพิ่มความเปรี้ยว ให้กับซอสของเรานี่นะครับน้ำยำของเรา อีกสักหน่อยหนึ่งครับ ระหว่างที่ทำเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะชิมไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับลองปรับรสดูนะครับชอบแบบไหนของผมนี่ชอบแบบเปรี้ยวหวานนะครับเปรี้ยวหวานไม่ต้องงานเค็มมากก็เป็นแบบเปรี้ยวหวาน เพราะว่าส้มโอของเราเนี่ยก็ออกเปรี้ยวหวานอยู่แล้วด้วยนะครับบางลูกบางผลเนี่ยก็อาจจะเปรี้ยวเกินไปเพราะนั้นเราเติมหวานขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ คนเขาตรงนี้ เรียบร้อยครับ เดือดแบบนี้แล้วเราไม่ใช้เวลาตรงนี้นานนักนะครับคุณผู้ชมครับ พอเขาละลายหมดตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราเอาเขาไปพักนะครับไว้ให้เย็นก่อนนะครับ เรียบร้อยครับน้ำยำของเรา เราเอาเขาไปพักไว้ก่อนครับจากนั้นครับคุณผู้ชมครับพระเอกของเราครับกุนเชียงเราก็หั่น เป็นลูกเต๋าเล็กๆไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้เขาสุกก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปผสมกับ ยำส้มโอของเรานะครับตอนนี้เราก็ใส่กุนเชียงของเราที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับใส่ลงไปเลย เราจะทำให้เขาสุกด้วยน้ำนะครับ แต่ว่าพอเขาสุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะ เร่งไฟสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เขา มีความกรอบขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับแต่ว่ายังนุ่มข้างใน นะครับ อย่างที่บอกครับเพื่อนๆครับ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับแล้วก็หมั่นคนเขาสักนิดนึงนะครับจนน้ำนั้นงวดนะครับแล้วก็แห้งไป นะครับหลังจากนั้นครับผมก็นำเอาน้ำซอสที่เราปรุงไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับใส่ ลงไปผสมกับกุนเชียงของเรานะครับที่เรา ปรุงเขานะครับทำให้เขาสุกเรียบร้อยนะครับตรงนี้สัก2ช้อนชาครับเพื่อนๆครับ ใส่ลงไปแล้วเสร็จหลังจากนั้นเราก็ผัด ให้น้ำยำตรงนี้นะครับเข้าไปในเนื้อของกุนเชียงของเราได้เลยนะครับ โอ้น่าทานมากครับคุณผู้ชมครับ กลิ่นนี่หอมเลยครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไป ยำกันได้แล้วครับคุณผู้ชมครับ มาที่โต๊ะยำครับเพื่อนๆครับเราก็ มีส้มโอที่เราปอกไว้แล้ว เราก็นำเขา มาแยกออกจากกันนะครับ บีออกแบบนี้นะครับไม่ต้องให้เขาชิ้นเล็กเกินไปนะครับคุณผู้ชมครับ ใช้ให้แบบเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เพราะว่า ในตอนที่เรา จะปรุงเขาเนี่ยนะครับหรือว่าคนคลุกเขาให้เข้ากันเนี่ยเขาก็จะแตกอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทำ บีออกหรือแบ่งออกเนี่ยให้ชิ้นใหญ่ๆหน่อยนึงนะครับ ผมใส่ นี่เลยครับกระเทียมเจียวลงไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวเราคนทีเดียวนะครับเพื่อนๆครับใส่ลงไปก่อนแล้วก็หอมเจียวครับตามชอบเลยครับเพื่อนๆครับผมชอบมากก็ใส่มากขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะว่ามีทัพพีเหมือนกันแต่ว่า ดูแล้วจะไม่ถนัดนะครับเพราะว่าผมกลัวว่าตัวส้มโอของเรานั้นเขาจะแตก ง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุญาตใช้มือแล้วกันจากนั้นเราก็ใส่นี่เลยครับ กุนเชียงของเรานะครับที่เขาสุกเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำซอส น้ำยำของเรานะครับจากนั้นเราก็ใส่น้ำยำลงไปเลยครับเพื่อนๆครับ ตามชอบเลยนะครับแต่ว่าผมชิมแล้วตรงนี้นะผมใส่ทั้งหมดเลยนะครับ เอาละเรียบร้อย จากนั้นเราก็ใส่พริกครับเพื่อนๆครับใครที่ชอบเผ็ดเนี่ยนะครับก็นำไปปั่น ก็ได้นะครับหรือว่าสับให้เขาละเอียดนะครับก็จะเผ็ดมากขึ้นนะครับจากนั้นเราก็ใส่นี่เลยครับ มะพร้าวคั่วครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็จะเพิ่มความมันนะครับเสร็จหลังจากนั้นเราก็ใช้มือครับค่อยๆนะครับเพื่อนๆครับค่อยๆเบาๆมือเลยนะครับ เบาๆมือเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะแตกซะก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะแตกซะก่อน เสร็จเรียบร้อยครับและนี่คือยำส้มโอกุนเชียงของเราครับเพื่อนๆครับกับเครื่องกรอบอีกนิดหน่อยครับน่าทานมากเลยครับ ครั้งต่อไปจะเป็นเมนูอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ